ครับ ก็มีการปั่น มีการปั่นผม ว่าผมนั้นไม่ยอมพูดในความจริง จำเป็นจึงจะต้องทับระบบหน้าจอ ในมือถือ นะครับ เขาปั่นเยอะมาก ใส่เสียงซาซา เป็นรูปแบบคล้ายเดียวกันกับที่เหมือนเส้นทางผ่านของพระราชินีพระองค์ท่าน ที่มีราชองครักษ์ใช้ตัวนะที่มีราชองครักษ์ใช้ตัว นะผมไม่แน่ใจว่าภาคพื้นดินกับในอากาศการถวายความปลอดภัยโดยการใช้ตัวเนี่ย ตรงนั้นผมผ่านพอดี ผมเชื่อว่าราชองครักษ์น่าจะจำผมได้ พอผมเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร อ่านะเออ ผมเอาเรื่องนี้ไปบอกสื่อสารหน่วยงานสื่อสารเขาบอกว่าจริงมีอยู่จริง นะ แล้วก็เออพอผมเอาไปบอกคนนั้นคนนี้ บอกแล้วก็หมอเขาให้ผมเป็นผู้ป่วยจิตเวช หมอเขาให้ผมเป็นผู้ป่วยจิตเวชก็เลยหมดอนาคตกับการที่จะต้องทำงาน สมัครงานที่ไหนแล้วยื่นหนังสือการรับยา เขาก็ไม่รับผมเข้าทำงานนะก็มีการใช้ระบบในการปั่นผมว่าราชองครักษ์เขาใช้ตัวรูปแบบไหนในการถวายความปลอดภัยก่อนจะเป็นเส้นทางผ่านพระองค์ท่าน มีมากี่ส่วน ส่วนที่หนึ่งเป็นส่วนขององครักษ์ที่นำนำหน้าขบวนนำหน้าขบวนการใช้ตัวนะฮะแล้วก็ออกคำสั่งตัวแต่ละตัวให้ทำการบล็อกตัวแต่ละตัวไว้หรือตัวที่อันตรายที่จะเข้าอยู่ในแนวเขตเส้นถวายความปลอดภัยของพระองค์ท่านก็มีการปั่นเปิดปั่นว่าผมมีความรู้สึกอย่างไรที่เห็นและได้สื่อสารกับราชองครักษ์ก่อนจะเป็นเส้นทางผ่านพระมหากษัตริย์ก่อนจะเป็นเส้นทางผ่านพระราชินีพระองค์ท่านแล้วก็กลไกการช่วยเหลือนะฮะแล้วก็กลไกการช่วยเหลือพระองค์พา ก่อนหน้านั้นมีการใช้ระบบในหลากหลายตัวว่าพระองค์พานั้นอยู่ส่วนไหนในตัวผมก็มีการดึงส่วนใดส่วนหนึ่งในตัวผม ส่วนนั้นเลยหมดสติก็ไม่แน่ใจว่าโดน ตรงกับพระองค์พาพระองค์ท่านหรือเปล่าเพราะว่าผมได้ยินเสียงพระองค์พาว่าท่านพ่อได้เห็นแล้ว เเป็นเสียงพระองค์พาพระราชินีนะครับว่า พระองค์พาท่านว่าท่านพ่อเห็นแล้ว เสียงพระองค์ท่านก็พูดเหมือนประชาชนธรรมดานี่นะผมขอพูดตามเสียงว่าท่านพ่อเห็นแล้วที่น้องน้องว่าเออเห็นในสิ่งที่ผมพิมพ์พระองค์ท่าน เห็นแล้วนะอยากรู้ว่าได้ยินรูปแบบไหนอะไรยังไงใครปั่นอะไรเขาพยายามปั่นว่าผมนั้นไม่ยอมพูดความจริงอ้างว่าเป็นพี่ชายของนายนิยมหรือ คนดูแลในส่วนของทางพระองค์หญิงที่สื่อสารผ่านการพูดเฉพาะมีการข่มขู่ว่าตัวเองนั้นเป็นคนออกแบบการสื่อสารเฉพาะอะไรประมาณนี้นะแล้วเส้นทางผ่านพระราชินีพระองค์ท่านเห็นราชองครักษ์เขาทำอะไร ราชองครักษ์เขาสั่งตัวแต่ละตัวที่มาตามทีหลังเนี่ยทำการบล็อกตัวผมไว้แล้วก็ใช้ระบบในการพัดตัวผมออก มีการปั่นเปิดเยอะมากว่ามีความรู้สึกอย่างไรและโปรแกรมอะไรเข้ามาในตัวผมก่อนจะเป็นเส้นทางผ่านพระองค์ท่าน ตอนนี้ก็ยังโดนปั่นอยู่ไม่หายเลยครับ